สวัสดีครับ ชายหนุ่มจากเมืองหลวงคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเบื่อชีวิตเมืองหลวงซะเหลือเกินและเขาเคยคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีชีวิตที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองครับเวลาผ่านไปฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายครับจนในวันนี้เขาตื่นขึ้นมาท่ามกลางฝูงแพะหลายร้อยตัวและนี่คือความสุขที่เขาต้องการครับวันนี้ผมมาอยู่ที่นี่ครับเพื่อมาตามหาเกษตรไทยไอดอลของเราครับ
คนคนนั้นก็คือคุณชวรัตน์อัมโพหรือลุงเป้งเจ้าของคุณสุขฟาร์มฟาร์มแพะอินทรีย์ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นี่เองครับ
ลุงเป้งครับลุงเป้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้ยมายังไงเนี่ย
มันก็เดินลัดทุ่งมาเนี่ยครับลุงครับ
อากาศร้อนด้วยเนี่ยเดี๋ยวยังไงต้องมาถึงฟาร์มต้อง แก้เหนื่อยหน่อย
เฮ้ย
เรามีนมแพะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์สุด
พาสเจอร์ไลซ์ เหนื่อยก่อน
ๆดื่มได้เลยนะลุงนะ
ได้เลยพาสเจอร์ไลซ์มาอย่างสะอาดแล้ว
ได้เลยลองดู ผมเคยกินมาก่อนหน้านี้นะครับ รู้สึกว่ามันมีกลิ่นแต่ขวดนี้รู้สึกว่าไม่มีอันนี้ไม่ได้พูดเอาใจลุงนะนี่ผมพูดแบบจากใจเลย
ครับ
ไม่มีกลิ่น
แม่ว่าแล้วก็อยากรู้ละครับว่าลุงเป้งเขามีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้นมแพะอร่อยและไม่มีกลิ่นอย่างนี้ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกก็ต้องเรื่องอาหารการกินกันเลยครับแน่นอนว่าอาหารหลักของบรรดาแพะเหล่านี้ก็คือหญ้าครับ
ลุงเป้งครับอย่างที่เห็นนี่คือหญ้าทั้งนั้นเลย
อาหารหยาบ
อาหารหยาบ
ครับเพราะว่าอาหารหยาบเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสัตว์สี่กระเพาะ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่กินอาหารหยาบเนี่ยเขาจะต้องมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเป็นเหลว
อย่างฟาร์มลุงเป้งนี่ให้อาหารยังไงบ้างครับเนี่ย
ถ้า หน้าฝนเนี่ย
ครับ
เราให้เป็นหญ้าปกติเพราะว่ามีวิตามิน นะมีกากใยไฟเบอร์ครบเลย
ครับ
ในหญ้าสดเนี่ย
ครับ
กินได้เป็นร้อยชนิดทั้งหญ้าขนหญ้าทั่วไปในทุ่งนะแล้วก็หญ้าที่นิยมปัจจุบันก็คือหญ้าเนเปีย
เนี่ยนะฮะ อาหารให้แค่นี้เหรอครับ
ทั่วไปในหน้าฝนให้แค่นี้
อืม ครับ
แต่นับจากนี้ไปเนี่ยเราต้องเตรียมอาหารที่เป็นอาหารเสริมแล้วเขาเรียกว่าอาหารข้น
อาหารข้นมันคืออะไรกันครับ แล้วเราก็ได้น้องๆจากคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่มาฝึกปรือวิชาแพะกับลุงเป้งพาไปดูกันครับว่าอาหารข้นหน้าตามันเป็นยังไง
ลุงเป้งบอกกับผมนะครับว่าเวลาแม่แพะเนี่ยเขาออกลูกมาใช่ไหมครับร่างกายเขาก็จะใช้สารอาหารที่มีเนี่ยไปหมดแล้วครับก็เลยไม่มีสารอาหารที่จะมาผลิตน้ำนมนะครับเพราะฉะนั้น เคล็ดลับของลุงเป้งก็คือการทำอาหารข้นอย่างนี้แหละครับเพื่อไปเสริมกับอาหารหยาบซึ่งเป็นหญ้าโดยปกติทั่วไปเนี่ยในมื้อเย็นอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้แพะเนี่ยเขาได้กินไปแล้วเขาก็จะได้แบบสร้างนมออกมาเยอะๆยังไงล่ะครับซึ่ง อาหารข้นที่เราเห็นอยู่ข้างหลังครับก็จะมีส่วนประกอบของโปรตีนจากถั่วเหลือง เปลือกถั่วเหลืองข้าวโพดเปลือกสับปะรดนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆรวมถึงนี่เลยครับเด็ดสุดครับ เกลือสมุทรครับมาคนคนคนใส่น้ำแล้วก็เทปนลงไปอย่างที่เห็นนี่แหละครับรับรองว่าแพะเนี่ยพอกินเข้าไปแล้ว <laughs> นมเพียบ โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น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  กิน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 ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
เมื่อได้อาหารข้นไปบำรุงน้ำนมกันแล้ว เรื่องน้ำดื่มก็สำคัญนะครับ ลุงเป้งจะผสมน้ำหมักจุลินทรีย์ลงไปในน้ำดื่มด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้สุขภาพแพะแข็งแรง และลดกลิ่นไปในตัวด้วยล่ะครับ
เนี่ยคือลักษณะการใช้จุลินทรีย์เขาก็จะกินได้ทั้งวันเรามาเติมวันละ2 ครั้ง
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคล็ดลับของเกษตรไทยไอดอลของเราล่ะครับ ว่าแต่เจ้าแพะนมในฟาร์มลุงเป้งมันเป็นสายพันธุ์อะไรกันล่ะครับ
เป็นพันธุ์ซาแนนกับท็อกเกนเบิร์ดซึ่งมันเป็นพันธุ์ที่หายาก แล้วกรมปศุสัตว์เองก็มีงบประมาณแล้วก็มีแนวคิดว่าน่าจะเป็นอาชีพเสริมจากแพะเนื้อได้ก็เลยมีแพะนมเนี่ยเข้ามาช่วยเกษตรกรในการที่จะปรับปรุงพันธุ์ให้มีน้ำนมมากขึ้น
ที่คุณสุขฟาร์มเขาเลี้ยงแพะนมแพะเนื้อกว่า300ตัวทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นฟาร์มแพะขนาดกลางที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับ ลุงเป้งยังบอกกับเราอีกนะครับว่าโรงเรือนเลี้ยงแพะที่ดีต้องเปิดโล่งให้อากาศถ่ายเทได้อย่างนี้ล่ะครับนอกจากจะดูแลง่ายแล้วที่สำคัญก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นได้อย่างดีเลยล่ะครับ อย่างวันที่เรามาถ่ายทำก็มีลูกแพะแฝดลืมตามาดูโลกลุงเป้งแอบกระซิบมานะครับว่าวันนี้ได้แล้ว 10,000 บาทโว้ยอะไรมันจะขนาดนั้น เห็นลูกแพะได้กินนมแม่แพะแล้วเราก็อดไม่ได้ครับที่จะกินนมแพะด้วยเหมือนกัน <laughs> ว่าแล้วเราไปรีดนมแพะกันดีกว่าครับ แล้วช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรีดนมแพะมันต้องเป็นช่วงเวลาไหนล่ะครับลุงเป้ง
ปกติจะเป็นช่วงเช้า
ครับ
คือประมาณนี้แหละครับอย่าให้เกินสัก 10 โมงถ้าสายมากๆเนี่ยสัตว์ก็จะปรับเวลากินจะไปชนกับอาหารช่วงมื้อเย็น
อ๋อมันจะรวนกับระบบการเลี้ยงทั้งวันอ๋อ
ใช่ครับ
ต่อไปก็คือขั้นตอนที่สำคัญเลยล่ะครับเพราะมีผลต่อกลิ่นของนมแพะโดยตรงเลยจับตาดูให้ดีนะครับ
ทีนี้ เราก็มาถึงที่เราจะ
ขั้นตอนในการรีดคือต้องล้างเต้าให้สะอาดใช้แอลกอฮอล์ประมาณสัก3
ครับ
ซีซีแล้วก็น้ำบริสุทธิ์นะฮะเป็นน้ำต้มแล้วก็ปล่อยให้เย็นหลังจากที่เราล้างเต้าแล้วเช็ดเต้าสะอาดแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้ปลายมือสองด้านคือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยกดหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างละครั้งมันก็จะขับน้ำนมเนี่ยออกมาคือไล่ขี้หรือว่าตัวมูลที่อุดหัวนมอยู่เนี่ยให้ออกมา
ครับ คือไม่ให้หัวนมมันตันนั่นเอง
ใช่ อย่าให้ตันเพราะว่ามันจะมีดินติดอยู่ตัวนี้ก็จะทำให้กลิ่นของน้ำนมเนี่ยมีกลิ่นสาบอีกกรรม
อย่างผมมายืนใกล้ๆอย่างนี้นี่เชื้อโรคในตัวผมไม่ได้กระเด็นไปโดนน้ำนมนะ
เอาอยู่ข้างนอกคอกไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเป็นคนนอกคอก
นอกคอกออกมาครับ
อ้าวได้เวลารีดนมแพะกันแล้วล่ะครับแม่
ตอนนี้ถ้าสังเกตนะเต้านมแพะนี่มันจะเป่งมากเลยเพราะว่าเขาได้เวลาแล้ว
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่านมแพะนั้นมีแคลเซียมสูงกว่านมวัวและก็มีโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่าก่อให้เกิดอาการแพ้ที่น้อยกว่านะครับแต่ที่ไม่เป็นที่นิยมก็เพราะว่าเรื่องกลิ่นที่แรงนี่แหละครับ ซึ่งความโดดเด่นของนมแพะจากฟาร์มลุงเป้งก็คือน้ำนมที่ไม่มีกลิ่นนี่แหละครับ
เจ๋งปะ
เมื่อเราได้น้ำนมแพะดิบกันแล้ว ยังดื่มไม่ได้นะครับต้องไปผ่านขั้นตอนสุดท้ายกันก่อนนั่นก็คือการพาสเจอไรส์แบบชุมชน เริ่มจากนำน้ำนมแพะไปต้มที่น้ำเดือด100 องศาประมาณ10 นาทีครับก็จะทำให้แบคทีเรียหรือเชื้อโรคในอากาศที่อาจจะปะปนกับน้ำนมถูกกำจัดไปหมดครับ จากนั้นก็คนต่อไปอีกประมาณ8 นาทีเพื่อให้น้ำนมรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวก่อนนำมาบรรจุในขวดแล้วไปใส่ในตู้แช่เย็นอย่างนี้ล่ะครับ ฮ่าฮ่าในที่สุดก็ได้เวลาพิสูจน์รสชาติกันแล้วล่ะครับ
ต้องพิสูจน์เลย
ใช่ ร้อนครับ ร้อนแต่ว่าอร่อยสดแล้วก็ที่สำคัญไม่มีกลิ่นอะไรเลย confirm จริงจริงๆครับ
นมแพะนอกจากจะอร่อยดีมีคุณค่าแล้วยังสามารถไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกนะครับอย่างเช่นสบู่น้ำนมแพะแชมพูน้ำนมแพะโลชั่นน้ำนมแพะโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
ลุงเป้งครับ มาพูดถึงเขาเรียกว่าอะไร
ถึงช่วงนี้เรามาพูดคุยกับลุงเป้งกันหน่อยนะครับว่าทิศทางของธุรกิจฟาร์มแพะต่อไปจะเป็นยังไง
อนาคตหรือเส้นทางสายการเลี้ยงแพะเนี่ยอนาคตสดใสไหมถามลุงเป้งอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าพูดถึงปศุสัตว์ด้านนี้นะครับ
ครับ
ผมมองว่ามันยังมีผู้บริโภค ค่อนข้างจะมีออเดอร์แทบทุกเดือน
ครับ
ในส่วนของในประเทศเนี่ยเราสังเกตดูแทบทุกจังหวัดนะครับจะมีเกษตรกรที่เลี้ยงแพะยังมีคนหาซื้อทุกวันเนื้อเนี่ยหมายถึงว่ามีผู้เอาไปขุนถ้าเป็นแพะตัวเล็กนะครับก็จะมีการจัดซื้อแทบทุกวัน
ครับ
จะเอาไปใช้ในศาสนพิธีส่วนใหญ่จะเป็นของมุสลิมเรา
ในเครือข่ายสมาชิกเนี่ยตัวเลขที่อันนี้เราพูดถึงแพะเนื้อใช่ไหมฮะแพะเนื้อ
ครับแพะเนื้อ
ตัวเลขที่ส่งออกไปเนี่ยเป็นยังไง
ถ้าถามว่ามียอดการจำหน่ายเยอะไหม ปีหนึ่งก็เป็นพันล้านบาท
พันล้านบาทสำหรับแพะทั่วประเทศไทยของไทยเนี่ยครับ
ใช่ครับ ครับของประเทศไทย
อ๋อ
โอ้โห
และอย่างเห็นที่บอกว่าที่เห็นเนื้อคือที่เราเห็นมีสีเหลืองๆอะไร
พันล้านบาทไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ แล้วถ้าใครสักคนอยากจะทำอาชีพเลี้ยงแพะล่ะครับจะ
จะมีเครื่องหมัก
น่าจะสักประมาณกี่ตัวสำหรับ
ต้องเริ่มเลี้ยงกันที่กี่ตัวล่ะครับ
แพะเนื้อแพะนม
ถ้าเป็นแพะเนื้อเนี่ย ถ้าเลี้ยงเป็นอาชีพเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมีถึง50ตัว
50 ตัว
ครับเพราะว่าเรามีการผสมเป็น2ระยะแล้วก็วางแผนการตลาดต้องมีแผนการตลาดว่าเราจะผลิตเนี่ยแล้วจำหน่ายในช่วงเดือนที่ต้องใช้ในศาสนพิธีทั่วๆไปก็ประมาณเดือนเมษายนเนี่ยเราก็จะมีการส่งแพะล็อตหนึ่ง นะครับแล้วก็เดือนตุลา
ครับ
ปลายเดือนตุลากับพฤศจิกาเนี่ยช่วงนี้เราก็จะมีการส่งแพะเพื่อให้เกษตรกรที่เขาจะใช้ ทางด้านบริโภคเนี่ย อีกล็อตหนึ่งก็คือปีหนึ่งเราใช้แพะในการที่ขายเนี่ย2ครั้ง
นั่นคือแพะเนื้อ
แพะเนื้อครับ
และแพะนมล่ะครับ
แพะนมนี่ถ้าพูดถึงการตลาดเนี่ยเคล็ดลับของการทำฟาร์มด้านนี้คือวางแผนการผลิตน้ำนมให้ได้ระยะกับความต้องการของตลาดมีจำนวนพอเพียงกับผู้บริโภค
ช่วงไหนนมแพะขายดีสุดที่บอกว่า high season อย่างเงี้ย
ตั้งแต่ฤดูหนาวนี่แหละครับที่ต่างประเทศเขามี ฤดูหนาวซึ่งมีอากาศเย็นลบก็มีนะฮะหลายประเทศก็จะหนีมาเที่ยวทางเอเชียเราครับ ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ย4-5
อืมครับ
เดือนนี้จะเป็นช่วง high season
โอ้
เราขายน้ำนมได้ดีมากครับ
แล้วปัญหาการเลี้ยงแพะล่ะครับลุงเป้งหลักๆมันมีอะไร
มีปัญหาอะไรไหมครับการเลี้ยงแพะปัญหาสำหรับคนที่จะทำธุรกิจเลี้ยงแพะปัญหาแบบ
ซื้อแพะมาแล้วเลี้ยงไม่เป็น จะเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งจะเลี้ยงแบบยืนโลงจะเลี้ยงแบบขังคอกแล้วให้อาหารให้เนี่ยก็ยังไม่มีหลักวิชาการยังไม่มีครับเพราะวิชาแพะยังไม่ค่อยเปิดเผย
อืม
มันยังมีเคล็ดลับการเลี้ยงอีกเยอะครับตั้งแต่คลอดมาแม่พันธุ์เนี่ยนมน้อยเราควรจะใช้ยังไง
อืม อ๋อ
สำหรับเกษตรกรใจดีอย่างลุงเป้งไม่เพียงตั้งใจศึกษาเทคนิคการเลี้ยงแพะจนขึ้นชื่อ
ให้ธาตุเห ล็กมาจากอะไรก็คือ สมุนไพรอะไร อย่างในฟาร์มเราก็จะเป็นบอระเพ็ด
ยังใจดีเปิดฟาร์มให้คนที่อยากเลี้ยงแพะมาเรียนรู้กันฟรีๆเลยล่ะครับนอกจากนี้ยังตระเวนไปให้ความรู้กับคนที่สนใจ
นะครับบำรุงเขาให้กากเม็ดเลือดมาเป็นเม็ดเลือดขาวเนื้อ นมจะได้เยอะ อันนี้มันเป็นเคล็ดลับมันไม่มีสอน
ลุงเป้งรู้ดีครับว่าตลาดนมและเนื้อ
ต้องรู้
ซึ่ง
แพะยังเปิดกว้างจึงช่วยสร้างเครือข่ายเกษตรกรคนเลี้ยงแพะทั่วประเทศเลยล่ะครับแม่เยี่ยมจริงๆ
สำหรับทางลุงเป้งเอง เรื่องเคล็ดลับเรื่องวิธีการอะไรต่างๆ
หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มากมาย จนกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงแพะ เราจึงขอยกให้คุณชวรัตน์อัมโพ หรือลุงเป้ง เป็นเกษตรไทยไอดอลด้วยความเต็มใจครับ